สำหรับข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับก็จะเริ่มต้นจากทางด้านการรายงานสภาพอากาศก่อนก็แล้วกันครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในช่วงเวลาตีสี่ของวันนี้ครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงตีสี่อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสครับ และก็พยากรณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบ องศา สูงสุดในบ่ายนี้นะครับ พยากรณ์ว่า สามสิบ องศาเซลเซียสครับ นี่เป็นการพยากรณ์ของกรมอุตุนะครับ แต่ว่าเมื่อเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที แล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดนะครับ เวลา หกนาฬิกากับยี่สิบเอ็ดนาที ช่วงหน้าหนาวนะครับ กลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืน เพราะว่าพระอาทิตย์ตก นะฮะ พระอาทิตย์นี่คือตกช้า นะฮะ พระอาทิตย์นี่โทษโทษทีฮะ ในช่วงหน้าหนาวนี้กลางคืนจะยาวยาวนานกว่ากลางวันนะครับ เพราะว่าถ้าอาทิตย์นี่ตกเร็ว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านี้พระอาทิตย์ตกแล้ว แล้วก็ขึ้นช้าด้วย อย่างเช่นวันนี้ครับขึ้นเวลา หกนาฬิกานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีอย่างนี้เป็นต้นครับ นี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นการรายงานอุบัติเหตุครับ ตั้งแต่เวลา หกทุ่มเป็นต้นมาจนถึง เวลา หกนาฬิกาของเช้าวันนี้ครับ เช้านี้มีคนไทยเราเสียชีวิตคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นนะครับ จำนวนเช้านี้ สาม รายด้วยกัน และก็บาดเจ็บไป สามร้อยสิบเอ็ด คน ส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายครับ และก็บาดเจ็บไป สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คน ตัวเลขตายสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีคนไทยเราเสียชีวิตคาที่ทั่วไทยไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสอง คน เอ่อ สามสิบสอง ราย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสอง ราย แล้วก็บาดเจ็บสะสมไปตอนนี้ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนครับ และก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอันดับหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากคน อันดับสองเกิดจากรถ และก็อันดับสามเกิดจากถนนสิ่งแวดล้อมครับ เกิดจากคนก็เกิดจากการที่ขับรถด้วยความเร็วนะครับ เกินกว่ากฎหมายกำหนด ขับรถไม่ถูกกฎไม่เคารพกฎจราจร เมาแล้วขับ นะฮะ นี่คือสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุครับ และก็ทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตไปด้วยครับ ซึ่งพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเอง อดีตประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็ พูดเอาไว้ในการประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็บอกว่า คนตายและบาดเจ็บจากสงครามนะครับ ยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับ นี่ท่านพูดอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเป็นที่รับรู้กันว่าให้เราตระหนักนะครับให้เราตระหนัก มาอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของ ทางด้านกฟผ.นะครับตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงการเปิดปิดประตูระบายน้ำครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีการรายงานไปเรื่องราวของการปิดประตูระบายน้ำนะครับเอ่อเปิดประตูระบายน้ำทีนี้พอมาถึงช่วงของ หน้าร้อนนะครับแน่นอนเราก็กังวลใจกังวลใจกับเรื่องราวของทาง ฤดูแล้งว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเผื่อยังเปิดประตูระบายน้ำอยู่นะครับก็เลยมีการประชุมนะฮะมีการประชุมเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ ก็แจ้งมาจากทางด้าน เขื่อนสิรินธรและก็กฟผ.หรือหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับจะมีการปิด บานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลครับโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสังวาลพรหมสำลีหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารและก็ผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมกันกดปุ่มปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานสืบเนื่องจากว่าจังหวัดอุบลราชธานีเราได้รับรายงานจากโครงการชลประทานอุบลราชธานีว่าด้วยสถานการณ์น้ำเขื่อนปากมูลที่สถานีวัดระดับน้ำท่า เอ็ม เจ็ด นะครับก็คือที่สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิการะดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสามเจ็ด นะครับเมตรจากระดับทะเลปานกลางนะครับแล้วอัตราการไหล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับซึ่งก็ลดลงจากวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เมตรครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงประมาณวันละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองสอง ถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตรนะครับ ต่อวันนะครับทางด้านสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด อุบลราชธานีได้มีการประเมินสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลว่าระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้มีการแจ้งให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับมีการพิจารณาดำเนินการปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานเพื่อให้สอดคล้องกับการเก็บกักน้ำของเขื่อนหัวนาและก็เขื่อนอื่นๆในลำน้ำสาขาครับที่ได้ดำเนินการเก็บกักน้ำและหากสถานการณ์น้ำมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำลดลงก็ให้กฟผ.ดำเนินการปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานนะครับ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงของฤดูแล้งด้านชลประทานการประปาส่วนภูมิภาคการประปาหมู่บ้านทั้งสองฝั่งแม่น้ำมูลครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูบรรยากาศนะครับสักนิดหนึ่งครับไปดูบรรยากาศครับ ตอนที่นับถอยหลังนะครับ
สอง หนึ่ง โอเค ไอ้น้องเกมน้องเกมถ่ายศูนย์แปดห้าเก้านะ
ศูนย์แปดห้าเก้าแทนแทนไปแทนไปห้าเก้า
อาจจะเป็นเวช่วยดูการให้ด้วยนะครับ
แล้วนี่ สามสองหนึ่ง โอเค
ครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับ ของการปิดบานประตูนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โดยในครั้งนี้นางทางด้านนายอุทานพันโพคานะฮะหัวหน้ากองโยธาเขื่อนศรีนครินทร์นะครับร่วมเป็นสักขีพยานในการปิดบานประตูเขื่อนปากมูลณห้อง control room นะครับ โรงไฟฟ้าเขื่อนปากเขื่อนปากมูลอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับจากนั้นทางด้านนายสังวานพรหมสำลีนะครับพร้อมด้วยนายอุทานพันโพคาและก็ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมกันมอบเครื่องดื่มนะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้แก่ผู้ปฏิบัติงานกับภารกิจนะครับ ปิดเขื่อนปากมูลในครั้งนี้ด้วยครับนะฮะ ครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพ หลังเขื่อนนะฮะสภาพหลังเขื่อน น้ำลดลงไปอย่างมากครับ ก็จำเป็นต้องมีการเปิดประตู เออโทษโทษทีนะฮะเป็นจะต้องมีการปิดประตูครับผมปิดประตู เพื่อที่จะเก็บกักน้ำต่อไปนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นสภาพของการปิดประตูนะฮะปิดเป็นการปิดบานประตูทั้งแปดบานนะครับเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์เพราะว่าไม่งั้นเราจะเจอปัญหาปัญหาภัยแล้งตามมาอีกอันนี้ก็เป็นข่าวฝากจากทางด้านเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็ฝากข่าวมาครับ อ่ะก็เป็นภาระหน้าที่นะฮะประสานกันระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเขาก็มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและก็ทางด้าน ชลประทานนะครับและก็รวมทั้งกฟผ.และก็เขื่อนสิรินธรก็มีการจับมือกันเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมและก็ภัยแล้งไปพร้อมๆกันครับ